การค้นหาตัวเองไม่เจอเป็นปัญหาที่หลายคนกังวลใจค่ะ แต่ไม่มีใครที่จะสามารถไขปริศนานี้ได้ นอกจากตัวเราเอง
แม้ว่าเด็กอาจจะไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน แต่ผู้ใหญ่ทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อน
เราพูดกันเสมอว่าเด็กคืออนาคตของชาติ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเด็กและวัยรุ่นของสังคมไทย ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามากเป็นประวัติการณ์
พอเรียนมาสามปีเหมือนรู้ตัวแล้วว่าแบบหนูไม่ได้ชอบวิทย์คณิตมันหนักเกินไป
อืม ค่ะ
ก็เลยมาลองประเมินตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่
วิชานี้ก็เปรียบเสมือนแผนที่ที่ทำให้เราได้เข้าใจพัฒนาการเด็กๆ และที่สำคัญก็เป็นเสมือนกระจกที่ส่องสะท้อนกลับมาที่ผู้ใหญ่
ทั่วโลกเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตเกิดขึ้นมากนะครับ แปด คนก็จะมีคนป่วยทางด้านจิตเวชหนึ่งคนนะครับ
พี่เมย์อยากจะชวนน้องๆ มาออกแบบชีวิตวัยเรียน ผ่านกระบวนการคิดแบบนักออกแบบ ในวิชา Design Thinking for Student Life กับพี่เมย์ศรีพัฒนาสกุลค่ะ
ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันในวิชาเปิดโลกจิตวิทยาเด็กกับครูเมย์ เมลิสายอดมนดบค่ะ
และนี่คือหลักสูตรโรคซึมเศร้าในเยาวชน โดยผมนายแพทย์พนมเกตุมานครับ